สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาที่ MBK ครับหนีไม่ได้ครับมาต้องมาคุยกันเลยครับกับลิฟต์นะครับที่ร้าน BLINK7 เนี่ยเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย Apple เพิ่งประกาศ เรื่องของ Apple Event ในเดือนกันยายนใครรอ iPhone 15 เนี่ยก็คือวันที่ 12 นี้วันที่ 12 กันยาเนี่ยไม่ใช่วันที่ 12 นี้ก็คือ Apple จะเปิดตัวแล้วนะ ซึ่งผมว่าทุกคนคงเห็นแล้วล่ะตัวของรูป ตัวของโลโก้ Apple ที่เป็นตัวของหมายเชิญ ที่เป็นทำเป็นตัวของโลโก้ Apple ที่เป็นแบบผงๆนะ แล้วก็สีก็จะเป็นสีแบบ มีสีดำสีแบบแซมขาว สีแบบเทาๆ แล้วก็สีออกเป็น dark แบบ blue อะไรแบบเนี้ย ซึ่ง หนีไม่พ้นครับผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็คืออยากมาคุยกับมิตรสหายมากก็คือลิฟต์ครับ เดี๋ยวขึ้นไปคุยมาพร้อมกันที่ร้าน BLINK7 ครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้างไปครับ
กินนอน
ทักทายคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้บอกว่ายังไงก็ต้องมาคุยหลังจากที่ Apple ประกาศ Apple Event แล้ว โอเคทุกคนตอนนี้อยู่กับลิฟต์แล้วนะเมื่อกี้อย่างที่ทุกคนเห็นกันก็ ยังไงก็ต้องมาคุยกับลิฟต์เรื่องของ Apple Event เรื่องของ iPhone จริงๆเนี่ยคุยกันมาตลอดลิฟต์จะส่งนู่นมานี่มาอะไรเงี้ยก็โอเคเห็นทิศทางแล้ว
ครับ
เมื่อคืนพอเห็นตัวของโลโก้ Apple ที่เป็นฝุ่นผงนี้ใช่เลยไหมไทเทเนียมผงไทเทเนียมเลยไหม
ก็ชัดเลยอ่ะสีใหม่สองสี
<laughs>
สีใหม่สองสี
ที่เราเห็นเนี่ยก็คือจากตัวโลโก้ที่มันเป็นฝุ่นผงไอ้ไทเทเนียมผงเหล็กเนี่ย
อือฮึ
ก็คือเห็นแซมเนี่ยที่เป็นสีเนี่ยก็คือชัดๆเลยเนี่ย สีดำสีขาวแล้วก็เป็นสีเงินเงิน
นะฮะ อ่า อย่าเรียกสีขาวสิเขาไม่เรียกสีขาวกัน
เขาเรียกสีอะไร
เขาเรียกสี silver กัน
แล้วสีเทาอ่ะ
สีเทาสี grey ไง
แล้วเป็นไทเทเนียมอะไรนะ Titan Grey เหรอ
ผมว่าไม่น่าจะใช่ชื่อ Titan Grey นะ
เดี๋ยวแล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นแบบสีออกแซมน้ำเงินเป็น dark blue อะไรแบบเนี้ย
น่าจะเรียก navy blue ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่คือโอเคเราเห็นแล้วว่าประมาณนี้แล้วก็ผมว่าทุกคนคงได้ติดตามข่าวลืออะไรอยู่บ้าง แล้วก็ผมมีรายงานอยู่บ้าง แล้วก็ลิฟก็พูดถึงอยู่บ้างเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ iPhone 15 Pro เนี่ยก็คือสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวของ iPhone 15 Pro Max ที่ดีไม่ดีปีนี้อาจจะใช้ชื่อ 15 Ultra
หรอพี่คิดว่าใช้เหรอ
ไม่รู้คือถ้ามันเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วมันมีความโดดเด่น มากกว่าตัว Pro ปกติ ก็ 50-50
มันจะใช้ชื่อว่า iPhone 15 Pro แล้วก็ iPhone 15 Ultra เหรอ
เพื่อให้มันแบบแล้วก็อาจจะดีดราคาไปเลย เพราะว่าตอนนี้ที่มีข่าวเนี่ยก็คือตัวของ 15 Pro Max หรือ 15 Ultra เนี่ย
ครับ
ตัวของราคาอาจจะบวกขึ้นไปอีกถ้าปกติตัวของ Pro ปกติเนี่ยมันคือ เข้าใจว่าอาจจะบวกประมาณ100 100 US แต่คือตัวของ
อ่าฮะ
Pro Max อาจจะบวกเป็น 200 อะไรเงี้ยจากฐานเดิมในรุ่นแบบ 14 Pro Max อะไรเงี้ย แต่คือถ้าเรื่องกล้องมันว้าวจริงๆ ก็โอเค
โอ้ แค่ tele 6x เอง
สิ่งที่อันนี้บอกคุณผู้ดูก่อนเผื่อใครไม่ได้ตามก็คือตัวของ 15 Pro Max หรือตัว Ultra เนี่ยที่ถูกพูดถึงเนี่ยก็คือหลักๆเนี่ยที่น่าจะมาแน่ๆเนี่ยก็คือเรื่องของซูมที่ Optical ที่ 5x 6x หรืออาจจะแบบ ไปดูวันเปิดตัวอีกทีหนึ่งว่าจะได้แบบ 6x หรือไปถึงประมาณแบบ 8x 10x หรือเปล่าตรงนั้น
อืม
ซึ่งตัวเลนส์อะเราพูดอยู่เสมอว่าตัวเลนส์มันจะวางขวาง กับตัวของแนวตัวกล้องปกติเวลาตัวชุดเลนส์มันก็จะวางอย่างนี้นะอยู่ใต้เลนส์อย่างนี้นะ
เราเป็นสามรูอ่ะ
แต่อันเนี้ยมันคือจะวางขวางไปกับตัวกล้องแบบนี้ซึ่งตอนเนี้ยบางยี่ห้อเริ่มทำไปแล้วiPhone เนี่ย Apple เพิ่งทำกำลังจะทำในปีนี้ ซึ่งมันเป็นทางแก้ปัญหาเรื่องของว่าจะทำยังไงให้กล้องเนี่ยมันซูมได้เยอะขึ้นตรงนั้น แล้วก็2เนี่ยที่พอพูดถึงว่าอ๋อตัวของ 15 Pro Max มันจะดีขึ้นแบบนู้นแบบนี้เนี่ยก็คือทีเนี้ยเรื่องเซ็นเซอร์
เซนเซอร์เขาบอกว่า1นิ้วใช้ของโซนี่
จริงเหรอ
เซนเซอร์เฉพาะกล้องหลักนะไอ้กล้องตัววายกล้องวายอ่ะ
เออนึกออก คือเราอ่ะอ่านลิฟต์อะส่งอันเนี้ยมาตั้งแต่ที่แล้ว แล้วก็ถ้าใครดูวิดีโอเราอยู่บ้างเนี่ยก็ยังมีแคปอยู่แล้วว่าคุยกันเรื่องเนี้ยตั้งแต่เดือนก่อนว่าแบบ เฮ้ยจะทำไหมจะทำจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าทำเนี่ยราคาโดดแน่นอน ซึ่งลิฟต์คิดว่ามาจริงๆนะเซ็นเซอร์ 1 นิ้ว
ก็ คือปีนี้ถ้าไม่มาก็แย่แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ ค่ายจีนค่ายอื่นเขาไปกันแล้วไง
แต่คือเซ็นเซอร์1 นิ้วพอมาเนี่ยราคามันจะโดดไปเลยนะ เพราะว่าที่เราเห็นกันเนี่ยอย่างอ่ะ Xiaomi อย่าง Sony Xperia 1
ก็
ที่เซ็นเซอร์1 นิ้วก็ราคาแบบ 50,000นะลิฟต์นะ
คือถ้าเกิดสมมติว่าในกรณีที่ถ้าตามที่พี่บอกนะว่าถ้ามันจะแบบใช้ชื่อรุ่นเป็น15 Ultra อย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือ10 15 Pro Max จะได้เซ็นเซอร์1นิ้วแล้ว15 Pro ไม่ได้เหรอ
เอา15 Pro ก็อาจจะไม่ได้ไง
มันก็ดูตลกอ่ะคือจริงๆอ่ะตอนเนี้ยที่ผมรู้คือตัวกล้องของ 15 Pro Max เนี่ยมันจะมีความสูงกว่า15 Pro อ่ะ
อันนั้นเข้าใจได้จากตัวของ Periscope ไอ้ที่ชุดเลนส์ที่มันวางขวาง
สูงกว่าเล็กน้อยเองนะ อ่าเข้าใจเข้าใจ เข้าใจแต่ว่าคือ พอคือผมเข้าใจคือผมยังคาดหวังนะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันต่างกันแค่ตัวเลนส์ tele อย่างเดียวอ่ะผมยังมีความลังเลว่าจะไปใช้ 15 Pro เพราะว่ามันต่างกันแค่นั้นแต่ถ้าเกิดว่ามันมาเซ็นเซอร์1นิ้วเฉพาะ15ตัวใหญ่อ่ะ
อ้าว
คือแม่งแบบ
คือเราอ่ะก็ยังสมมุตินะปีนี้นะ
อืม
สมมุติต่อให้ตัวของ Pro Max เลนส์แบบ tele periscope อะไรก็ตามเนี่ยส่วนตัวเราเราก็ยังคิดว่าเราก็ยังซื้อตัวเล็กอยู่
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าจับแล้วแบบคล่องตัวกว่า
แล้วถ้าเกิดมันแบบเซ็นเซอร์1นิ้วเฉพาะ Pro Max
ตรงนั้น แต่ถ้าเซ็นเซอร์1 นิ้วเนี่ยขอดู wave แรกที่แบบสมมติว่าในต่างประเทศเริ่มได้เครื่องแล้วไปรีวิวเนี่ยคือ พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราจะขอดูเรื่องของระยะโฟกัสก่อน
เดี๋ยวก่อนดิมันไม่มีเว็บแรกดิเราพร้อมเขาอ่ะ
ไม่เพราะว่าไม่
อ๋อ
คนที่รีวิว
มันจะ
Apple มันต้องส่งให้ก่อนอยู่แล้ว
ใช่แต่มันจะหลังวันจองไง
นิดนึงแต่ หลังวันจองไหมอ่ะก็ใช่ก็ใช่
อืมอืมอืม
แต่ไม่เป็นไรก็ดูก่อนแต่คือสิ่งที่เราสนใจเนี่ยคือระยะโฟกัส ว่าแบบเรื่อง auto focus ทำงานได้ดีแค่ไหนกับสองที่เราห่วงเนี่ยถ้าขึ้นเป็นตัวของเซนเซอร์1นิ้วนะ คือจากที่ลองของโซนี่มามีกล้องตัวของเซนเซอร์1นิ้วอยู่ด้วยเนี่ย2ตัวเนี่ย สิ่งที่จะมีปัญหาเลยพอเป็นเซนเซอร์1นิ้วเนี่ยคือเรื่องของความร้อน
อืม
เวลาไอ้เรื่องถ่ายรูปเนี่ยเราไม่กังขาทำได้ดีแน่นอน สิ่งที่กังวลคือพอเป็นเซนเซอร์1นิ้วเนี่ยมันร้อนเร็วมากเพราะด้วยเซนเซอร์ขนาดใหญ่ แล้วตอนถ่ายวิดีโอเนี่ย จะจัดการเรื่องความร้อนยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่เรายังแบบ question mark อยู่ ถ้าขึ้นเป็นเซนเซอร์1นิ้วจริงๆ โอเค คลิปนี้ครับ นอกจากมาคุยกับลิฟแล้วเนี่ย ก็คือคลิปนี้ BLINK7 เป็นสปอนเซอร์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของ ลิฟกับเรื่องของฟิล์มในปีนี้ด้วยก็คือ
ครับ
iMos ด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไว้ว่ากันในช่วงท้ายใครติดตามตัวของฟิล์ม iMos จากร้าน BLINK7 เดี๋ยวไปคุยกันครับส่วนเรื่องที่น่าจะมาอยู่แล้ว อยากได้ไหม Thunderbolt หรือแค่ USB C 3.x ก็พอ
เฮ้ยผมซื้อสายมารอด้วย
อ๋อเหรอ
คือซื้อสายมารอแล้ว
อ่ะ
คืออย่างนี้ ผมมันจะเจอปัญหาทุกปีอยู่แล้วที่กลุ่มเพื่อนกลุ่มลูกค้าบางคนที่ไม่ย้ายข้อมูลเองเลย
อ้าว อ้าว
อย่างล่าสุดปีนี้ปีที่ผ่านมาก็คือเจอข้อมูลแบบแน่นๆเลย รูปเป็นแสนๆย้าย8-9
อ้าว
ชั่วโมง
เรื่องนี้นี้เราขยายความก่อนเพราะเราก็เพิ่งโพสต์ไปเมื่อไม่นานนี้ที่บอกว่าจริงๆเนี่ยตัว iPhone เนี่ย Apple มันกักไว้
อืม
มันคือไส้ในที่มันเป็น Lightning เนี่ยมันยังเป็น USB 2.0 อยู่ นั่นหมายความว่ามันโอนไฟล์เนี่ยเต็มที่คือ
อืม
480 เมกะบิต per sec ซึ่งมันโบราณมาก
อืม
10 ปีแล้วอะโดยประมาณ
ก็คือผมก็คาดหวังว่ามัน มึงไม่ต้องมึงจะกักก็ไม่ต้อง Thunderbolt 4ก็ได้อะลงมาอีกเวอร์ชันหนึ่งอะ
เรารู้สึกว่าจริงๆเนี่ยถ้าจากที่ลิฟพูดเนี่ยตุ๊ดๆเนี่ยเรารู้สึกว่าจริงๆเนี่ยเอาแค่ขึ้นเป็น USB-C 3.x หรือ USB-C 0.0 เนี่ยที่วิ่งแบบ10 20 กิกะบิต แค่เนี้ยแต่ว่าทุกคน happy แล้ว
เพราะว่าผมมีปัญหาทุกปีช่วงที่รุ่นใหม่ใหม่ๆออก ช่วงแรกๆคือการย้ายข้อมูลนี่คือแบบ นานมากแล้วใช้เวลานานแบบ คือประมาณว่าลูกค้ามาทิ้งกับผมไว้ตั้งแต่10โมงเช้าอ่ะเพราะช่วงใหม่ๆช่วงแรกๆผมจะต้องมาเช้าพอทิ้งไว้10
อ้าว
โมงเช้าแล้วก็คือค่ำๆเย็นๆอ่ะอีกประมาณ10 ชั่วโมงแล้วค่อยมารับอ่ะ
ปัญหาของปีนี้ที่ตามข่าวกันอยู่เนี่ยก็คือโอเคเราไม่ค่อยสงสัยว่าตัวของที่เป็น 15 Pro 15 Pro Max เนี่ยมันต้องเปลี่ยน
อือฮึ อืม
แต่สิ่งที่เรากลัวที่สุดคือ 15 ธรรมดาเนี่ยขึ้นเป็น USB-C จริงๆนะแต่กักไว้ว่าเป็น 2.0 อันเนี้ยมันจะโหดสัตว์รัสเซียมาก
ก็คิดว่า Apple คงไม่มานั่งกักไก่แค่จุด แต่ที่แน่ๆเลยที่แน่ๆเลยที่ตอนนี้ confirm ชัวร์ๆก็คือ ตัวพอร์ต USB-C อ่ะ Apple มันจะ encrypt ก็คือการเข้ารหัส คือถ้าสมมุติว่าอยู่ๆเสียแล้วไปเอาถอดอีกเครื่องหนึ่งมาใส่ ก็เหมือนทุกวันนี้ก็คือ
อันนั้นก็ make sense ในสไตล์ Apple
ใช่ มันก็จะขึ้น something ในเอ๊ะขึ้น pop up ใน setting
ว่า accessory หรือแบบอะไรไม่ได้มาตรฐานนั่นนู่นนี่
ไม่ใช้คำว่าไม่รู้แหล่งที่มาประมาณเนี้ย ประมาณนี้ สีที่ปีนี้จะมีมาก็คือสีดำ Space Black เอ้ย Space Black
Space Black
และ Silver Gray แล้วก็น้ำเงินเข้ม นี้นะ ส่วน 15 กับ 15 พัทก็คือ ที่ผมจะมีสีดำ มีสีเขียว สีฟ้า เหลืองชมพู
คือ 15 เนี่ยถ้านับดูเนี่ยมันจะเปลี่ยน 2 อย่าง ก็คือเรื่องของ Island
USB-C USB-C Island แล้วก็ CPU
Island 2 CPU อ่ะเปลี่ยนเป็นเหมือน
ของ 14 Pro
14 Pro ใช่ ถ้าราคาไม่รุนแรงอ่ะ
แบตเตอรี่ด้วย
แบตเตอรี่ แต่คือถ้าราคาไม่รุนแรงเนี่ย เรารู้สึกว่า 15 กับ 15 Plus อ่ะน่าจะแบบมียอดขายที่ดีประมาณหนึ่ง
ก็นั่นแหละ ผมก็คิดว่าอย่างนั้น
ส่วนหนึ่งเนี่ยจะมาจากไอ้ที่ USB-C ที่พอมันเปลี่ยนมาใช้เนี่ย มันคือถ้า Apple มันไม่ได้กักนะ แล้วให้ใช้แบบเป็น USB-C 3.xx หรือ 4 นะ เอาไปเสียบกับกล้องอย่างที่เราใช้กันอยู่
อืม
กล้องที่รองรับไอตัวของการ stream แล้วต่อกับมือถือได้เลยเนี่ยแล้วให้ภาพ
แล้ว stream ได้เหมือน iPad
ใช่แล้วให้ภาพมันออกเนี่ยจากตัวกล้องเนี่ยกล้องสารพัดกล้องในปัจจุบันมันทำได้หมดแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันอาจจะช่วยได้ เพราะว่าก็จะมีกลุ่มคนที่ซื้อเพื่อเป็นเครื่อง standby เอาไว้ทำไลฟ์ซึ่งเราคิดว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นจุดนิดนึง แต่คือรอแค่ว่าพอ Apple ประกาศอ่ะคือถ้า Apple มันพูดถึง USB-C ในแง่ของการใช้งานสักนิดนึงอ่ะว่าเอาไปใช้อะไรได้
อืม
หรือบอกว่าเนี่ยกับ iOS 17 เนี่ยที่มันเป็น beta อยู่ตอนเนี้ยพอตัวของ iPhone 15 15 Pro ออกมาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะทำแบบนี้ได้ หรือมันแบบเติร์ดเติร์ดรอเฟิร์มแวร์ตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวมันจะทำแบบนู้นแบบนี้ได้นะ ตรงเนี้ยเราคิดว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนอีกอันหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ย บูมขึ้นมาทั้งรุ่น15 15 plus 15 Pro 15 Pro Max อะไรแบบเนี้ยแต่คือกล้องที่จะทำได้คือต้องไปดูสเปคด้วยนะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบทุกอันทำได้ คืออย่างกรณีที่เราใช้อยู่เนี่ยก็คือตัวของ A7S เนี่ยอันเนี้ยจะทำไม่ได้
ใช่
จะต้องต่อผ่าน dongle HDMI นิดนึง แต่ถ้าเป็นกล้องในยุคปัจจุบันเนี่ย
ที่เป็นพวก Sony ZV
มัน จะเป็นที่เขียนว่า U แล้วก็ Universal Stream UVC อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยต้องไปดูสเปค
อ่า
ซึ่งอย่าง Canon อย่าง Sony ในสมัยใหม่เนี่ยทำได้ อันเนี้ยต้องไปดูด้วย
อืม
ถ้า Apple ทำได้เราคิดว่าอย่างตัวของสมมติไลฟ์เข้า
10
YouTube เลยไลฟ์เข้าFacebook เลยเนี่ย
Facebook
คนจะแบบทำกันมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเราคิดว่าถ้าทำได้ตามนี้นะ พวกแอปพลิเคชันอย่างเช่นตัวของ
Twitch
ที่เกี่ยวข้องกับอย่าง
TikTok อะไรทั้งหลาย
OBS ป่ะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการไลฟ์ที่มัน
OBS
advance มากขึ้นอ่ะ เดี๋ยวมันจะมาเป็นแอปเนี่ยอยู่ใน iPad iPhone อ่ะอีกมากเลยตรงนั้น อันนี้ที่เราคาดหวังนะอีกส่วนหนึ่ง
ใช่ อืม
ทีนี้มาเข้าเรื่องว่าปีนี้ร้าน
ครับ
BLINK7 เต็มตัวยังไงกับเรื่องฟิล์มกระจกในปีนี้บ้าง
เบื้องต้นเลยก็คือจะมีอย่างแรกเลยก็คือ เรื่องฟิล์มกระจก sapphire ก่อน
โอเค
ก็คือจะมีกระจกฟิล์มกระจก sapphire ที่เป็นแบรนด์ที่ผมทำเองอย่างเดียวนะครับ
โอเค
คือปีนี้ iMos ไม่ได้ทำฟิล์มกระจก sapphire ออกมา
อ่า
จะเป็นฟิล์มกระจก Corning แทน
ใช่ป่ะ
มันเป็นประเภทหนึ่งของตัวกระจก นิรภัย
อ่า
ซึ่งถือว่าถ้าเทียบกันจริงๆ คือ Corning เนี่ยถือว่าเป็นตัว top ๆเลย
โอเค
แล้วก็ คือจริงๆตัวเนี้ยกระจกตัวเนี้ยถ้าเป็นกระจก Corning จริงๆแบบมาตรฐานของมันจริงๆอ่ะ คือแพง
ทีนี้คำถามคือทำไมiMos
แล้วดี
ถึงทำเป็น Corning ไม่ทำเป็น Sapphire หรืออะไร
เท่าที่คุยกันเบื้องต้นคือเขาบอกว่าปีนี้จอมันโค้ง
ถ้าทุกคนตามข่าวอยู่จะเห็นได้ว่าเริ่มมีรูปที่พูดถึงเรื่องดีไซน์ว่าตรงมุมอ่ะมันจะไม่ได้แบบเป็นขอบตัดแบบ
มันจะโค้งนิดนึง
14 แล้ว
อืม
มันจะมีความโค้งกลับไปเหมือนสมัยก่อนนู้นตอนช่วงถ้าขอบโค้งนี่เรานึกถึงช่วง iPhone 6 นะ iPhone 7 อะไรที่มันจะแบบ
อืม มันไม่โค้งเท่านั้น
มนๆเข้าไป
มันจะแบบมนแบบแค่ปลายๆแบบนิดเดียวเองอ่ะ
เหรอ เออ
คืออย่างนี้ของผมอ่ะคือทางโรงงานเขาบอกว่าอยากให้ทำต่อ
อ่า
ผมก็ ตอนแรกคือคิดว่าจะไม่ทำแหละเพราะว่าต้นทุนมันสูงกระจก sapphire อ่ะ
อ่าอ่า
แต่คือมีกลุ่มลูกค้าที่อยากใช้กระจก sapphire ต่อ
อ่า
ผมก็เลยอ่ะงั้นลองลุ้นวัดดวง
ก็ทำมาล็อตหนึ่ง
ทำมา ทำมาล็อตหนึ่งจำกัดจริงๆเพราะว่าอย่างของปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบางรุ่นที่ขายได้น้อยก็จะเหลือเยอะเหมือนกัน
เออ เออ
ก็ต้อง save ตัวเองนิดนึงเพราะว่าต้นทุนมันสูงกว่า
เออ
<laughs> มันสูงกว่าฟิล์มกระจกทั่วไปแบบเป็นหลายเป็นเท่าตัวเลยอ่ะมันสูงกว่าเยอะแล้วมันก็
<laughs> เออเออ
ต้องนิดนึงนะครับ
อ่า
ของ iMos ก็ปีนี้ก็จะเป็นฟิล์มกระจกที่ ฟิล์มกระจก Corning นะครับก็คือ
Corning มีทุกรุ่นตั้งแต่ตัวเล็กไปตัวใหญ่ตัวถูกตัวแพงมีหมด
ใช่ก็คือ 15 ถึง 15 ตัวใหญ่ 15 Plus 15 Pro 15 Ultra หรือ 15 Pro Max มีหมดนะครับแล้วก็
อ้าว
เคสจะมีเคสด้วยเคสของ iMos เลยเป็นเคสกันกระแทกนะครับ แล้วก็เลนส์กล้องก็มีมาครบทุกสีครับ
เลนส์กล้อง
อ๋อเดี๋ยวจะมี special ด้วย
เอ้ยไทเทเนียมหรือเปล่าไทเทเนียมหรือเปล่า
Special Edition จะมีเฉพาะที่ผมที่เดียวเนี่ย
<laughs> ไอ้ ก็รอดูกันก็ใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องฟิล์มกระจก
<laughs> ครับ
ทั้งของแบรนด์ BLINK7 เองที่เป็น Sapphire แล้วก็ของ iMos วันแรกผมว่า จะยุ่งมากก็ผมว่าทางที่ดีก็มาพูดคุยกับร้านไว้ก่อนว่าเดี๋ยวจะเข้ามานะครับจะเข้ามาวันไหนตอนไหนอะไรยังไง
ก็อย่างช่วง วันแรกๆแบบ ช่วงปีที่ผ่านมาที่ผมจะทำไว้ก็คือผมจะให้ลูกค้าสั่งซื้อถ้าจะมาติดหน้าร้านนะก็คือจะให้ลูกค้าสั่งซื้อคุยกันทางไลน์ก่อนผมจะเตรียมของไว้เป็นแพ็คๆเลย
นี่บอกให้รีบบอก อืม
เตรียมไว้ก่อนคือหนึ่งเตรียมลูกค้าจ่ายตังค์ไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนผมก็จะเตรียมของเป็นชุดๆๆของลูกค้ามาวันนี้ผมจะเตรียมวันนี้
อืม
มาถึงปุ๊บลูกค้าแค่แจ้งชื่อกับเบอร์
อืม
ผมก็หยิบ
มันก็จะเร็ว
เซตที่ มันก็จะเร็วในการที่จะเตรียมของที่ต้องถามราคาหรืออะไรพวกเนี้ยก็คือลูกค้าจ่ายตังค์ไว้ละอยู่แล้วก็เตรียมง่าย
ใครดูมาถึงตรงนี้กดเข้า Line @blink7 เข้าไปจองได้เลยครับเดี๋ยวผมกดเข้าไปด้วย
เดี๋ยวขึ้น QR code ให้สแกนครับก็คือมันก็จะง่ายขึ้นไม่ต้องมาแบบหน้าร้านแบบเลิกสีอะไรอะไรเงี้ยคือจริงๆสั่งซื้อไว้แล้วแล้วเกิดเปลี่ยนใจจะมาเปลี่ยนสีหน้าร้านก็ได้แต่ว่ามันก็จะเสียเวลาเรื่องเลือกสีนิดนึงแต่ถ้าเตรียมพร้อมมาปุ๊บผมก็จะ
นิดนึง
control ได้เลยว่าแบบลูกค้าคนนี้มาคนนี้ติดฟิล์มกระจกก่อนทีนี้ทำอะไรเราก็จะเตรียมไว้ค่อนข้างที่ จะให้พร้อมที่สุดให้เร็วที่สุดเพราะว่า
ให้พร้อมที่สุด
คือก็พยายามอยากหาคนมาเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันด้วย
อืม
scope หลายๆอย่างเนี่ยมัน ไม่ง่ายขนาดนั้นคือเราต้องการคนที่
อืมอืม
เรื่องเนี้ยบเรื่องละเอียดเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะครับครับ
เนี้ยบ ฝากไว้ด้วยสำหรับร้าน BLINK7 กับฟิล์มกระจกในปีนี้นะครับสำหรับ iPhone 15 ทุกอะไรอะทุกขนาดทุกเจนทุก Pro ทุก Pro Max อะไรแบบนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับ ก็ถ้าบอกว่ามาจากช่อง พี่คังจีวรนะครับ บอกมาได้เลยครับใช้โค้ดลับว่าคังจีวรนะครับนะฮะ
<laughs> วันนี้เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวผม จะมีส่วนลดให้นะฮะ
โอเคก็ใครมาติดหรือแบบดูถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากได้ส่วนลดก็มากระซิบบอกว่าสวัสดีครับมาจากช่อง
นะโค้ดลับคังจีวรนะฮะ
<laughs> คนรับคองจีวอน
นะฮะ
ชื่อเกาหลีชื่อเกาหลีโอเค
นะฮะก็ประมาณนี้
ขอบคุณมากครับลิฟครับ
ด้วยความยินดีครับ
ส่วนทุกคนเดี๋ยวไปติดตามกันผมคิดว่ากว่าจะถึงวันงานเนี่ยเดี๋ยวคงมีข่าวละลอกใหม่เนี่ยแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันอีกแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยตัวของ vlog ของผมเนี่ยก็จะสนับสนุนโดยร้าน BLINK7 ไปตลอดในช่วงเดือนกันยายนนี้เลยติดตามกันได้นะครับส่วนตอนนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ